นะคะตั้งแต่ที่เลยแม่ ฮะ พูดได้ยินอ่ะ พูดดังๆอ่าดังๆเนี่ย ดังๆอ่ะ
อืมอืมอืม
มาแล้ว
เดี๋ยวมันตกใจลูก
ไม่ตกใจ
กระต่ายกินปลาตั้งโก
มันกินไหม
ไม่หยิบให้ไม่หยิบให้อืม
อ่ะหยิบให้
อืมดูกระต่ายกินปลาตั้งโกนะครับ
แม่จ๋าดูน้ำกินน้ำเหมือนกันเลย
อืม
ใช่
กระต่ายกินปลาตั้งโก
แม่จ๋าน้ำหิวใช่ไหมแม่
ครับ
ทำไมน้ำหิวแม่
อ้าวตื่นขึ้นก็หิวแล้ว
ก็กินหิวน้ำชอบกิน น้ำร้องไห้ใช่ไหม
ครับ
ทำไมน้ำร้องไห้แม่
มันร้องหา
ฮะ
พ่อกับแม่มัน
นี่แม่ด้วยนี่แล้วก็
อืม
แล้วก็ลูกเนี่ยลูกสองคนเลย เอ้าเอ้า หนึ่งสองสองคนเลย โอ้แม่มาแล้วแม่ แม่ครับนี่จะนำมาด้วยแม่ มันเงียวเลย
<laughs> ยิ้ม
อืม